หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อ่าก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมเหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ก็กลับมาอยู่กับเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ ตอนแรกวันนี้ผมว่าจะลงเป็นเกมอื่นบ้างนะ เพราะว่าผมลงเกมเศรษฐีมันต่อกันหลายคลิปแล้วว่าจะเปลี่ยนเป็นเกมอื่นมากก็ ผมอัพเสร็จแล้วแหละแต่ผมยังไม่ลงนะ ที่ต้องมาลงเกมผีก่อนเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์นะอีเวนต์มาวันนี้พอดีนะครับวันที่สิบเก้าเดือนมกรา อ่ะ เนื่องจาก เราเป็น คนที่ต้องมาตามเก็บจี้ เก่าๆที่เราผมบอกว่าผมจะสะสมนะ อ่ะไหนๆก็มาแล้วเราก็ทำกันหน่อยแล้วกันนะ แต่ก็คงจะเหมือนเดิมนะผมคงไม่ปิดอีเวนต์นะครับเพราะผมได้ดูคร่าวๆมาแล้ว ตอนแรกเราไปดู นี่ก่อน อ่า อีเวนต์ที่เอาใหม่ก็ซุปเปอร์ คลาช้างครับคลาคลารถรถช้างอ่ะ อืม ตามนี้แหละโอเคนะ <laughs> ตามนี้เลยตามนี้เลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเหรียญเพชรนำโชคเอเอาชนะอีเวนต์ชนะราตรีสวัสดิ์ รับจากไหนเอ่ยดูกัน น่าจะต้องเล่นแหละผมว่านะ อ่าเราไปดูที่หากันครับวิธีหาน่าจะต้องเปิดนะครับ ไม่เข้ามาตรงนี้ทำไม เข้าตรงนี้อ่ะ นี่แหละที่เดิมเลยเมื่อกี้ออกทำไมวะวิธีหาก็ต้องหาสองอันนี้นะ A บวกกับ A นะครับเป็นวัว กับเจ้านี่ ได้มาจากตัวห้อง F S S Super ตัวสุ่ม R ก็ได้จากการสุ่มนั่นเองนะครับเราตั้งงบเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งงบแล้วดูก่อนว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง ก็มีลูกกวาดจี้เครื่องรางสุพีชแบบ S นะอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับผมอยู่นะ คืออีเวนต์ต้องสุ่มใช่ไหมนี่แหละที่ผมสนใจคือพวกนี้นะเพราะว่าผมแทบจะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> คือได้อะไรก็คุ้มนะเพราะว่าผมไม่มีอะไรเลยถูกไหม ก็คือต้องหาวัวหนึ่งตัวเท่ากับเราต้องหา เจ้าวัวตัวนี้สามอันกับเหรียญสองอันแค่นี้เองแล้วก็ได้แล้วที่หนึ่งอันนะเราดูในกล่องขวัญก่อนว่ามันแจกอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่มีเลยนะ ลูกบาศก์นะ อ่างั้นผมจะเปิดของดองเลยซึ่งผมเพิ่งเปิดเล่นไปเมื่ออีเวนต์สองอีเวนต์ที่แล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้ดองกล่องไว้ใหม่เลยนะ แล้วก็จะเปิด โอเคงั้นเราไป โอ้เจอเจอหนึ่งงานหนึ่งงานนะโอเคเปิดกัน เอ้ยเลยเลยมีงานมีงาน <laughs> ทีนี้ถ้าจะทำเล่นๆผมไม่น่าเปิดของดองน่าจะดองไว้อีเวนต์ถัดไปเนาะ อืมไป สักแปดร้อยแล้วกันเหลือสักหมื่นแปดถ้วยกำลังดีนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับมาเป็นการสุ่มให้เพื่อนๆดูมากกว่าแล้วกัน แล้วมันสุ่มตรงไหนวะผมลืมแล้ว ข้างหน้าข้างหน้ายอกยอกยอก อ่าเราไปเร็วเลยลีลา เพราะว่าผมแพ้มันเยอะแล้ว เออ ครั้งแรกมืดไปไม่เป็นไร ครั้งแรกลองเชิงโอเคสองก็ลองเชิงอยู่ อืมสามก็ยังลองเชิงนะ ครั้งที่สี่สองร้อยนะสองร้อยนะ อ่าสองร้อยสิบ สามร้อยไม่มาละชิ้นเลยนะ เราโดนไป เท่าไหร่แล้ววะลืม เอ่อโดนไปสี่ร้อย ทันที อ้าววัวมาตัวหนึ่งนะ มันมาหลอกก็บอกว่า คือก็จะหาให้ครบรวม S อันเดียวนี่ก็น่าจะยากมากแล้วนะ ไม่มีเผลอห้าหกพันเพชรใช่ไหม ถ้างั้นเราเก็บไว้ทำจี้ที่เราเป็นสำคัญสำคัญดีกว่าดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะดีกว่านะ งั้นคลิปนี้ ไม่ไม่ไม่จบยังไม่จบหรอกยังไม่จบหรอกเราไปเล่น business สักตากัน ดีกว่านะเออ เพราะว่า quest นี่โอเคเราอินเอา เล่นแผนที่ arena แข็งอ้ามาพอดีเลยงั้นเราเล่นแผนที่ arena ดีกว่า โอเคนะไป ไป เอ่อคลิปเมื่อวานมีใครรู้บ้างที่ผมโดนตัวอะไรตบไม่รู้นะเอฟเฟกต์มันโคตรจะโกงเลย มาตกเมืองผมไปแท้นะแต่ดัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
trade เป็นเมืองตัวเองแล้วผมก็เสียตังค์แทนมันก็ว่าจะฟักยังงงเลย เจ้าตัวนี้น่าจะไม่ค่อยโหดมากนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคให้เขาเริ่มก่อนนะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เราต้องรู้ข่าวรู้เรานะครับลบชนะละครั้ง อะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเออ เมื่อตกอะไรมาของฉันหรือว่าก็คือมือฝั่งตรงข้ามโอเคเรามีการเขาก็มีการหนึ่งรอบนะเติมดินไปไหนก็ได้
หก สร้างแลนด์มาร์ค
ออกดุจัง นี่จะเอาผมเป็นต้นเกมเลยเหรอครับ เอาเลยเลยเลยถอยสักประมาณนี้ก็ได้ จะได้ไปเตะเขานะครับสร้างแล้วก็เตะไปเลยโอเคสร้างสักสิบแล้วก็เดินไปเตะ เราอย่าเล่นเชิงลีลาสิเราขี้เกียจรอ คัมภีร์นี้มีคนเล่นอยู่หลังตัวเต๋าสี่ภาพเซนสร้างอาคารต่อจากมันหนึ่งหลังบนพื้นที่ของฉันก็เดินผ่าน
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
สิบสิบสองอะไรก็ได้อย่าหกพอโอเค
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เออมีคนบอกผมว่าแผนที่อารีนาเนี่ยค่าก่อสร้างจะแพงกว่าแผนที่อื่น จริงหรือเปล่า ก็น่าจะจริงถ้าเขาบอกมา
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอ้ยดูดไม่เข้า what the fuck เองนี่มันร้ายกาจนักนะ ร้ายกาจเหรอเอานี่ไปกินก่อนไอ้หนุ่ม ไปพื้นที่ของฉันเลือกพื้นที่ในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่มีประโยชน์นะในการเดินของผมเนี่ยรอบนี้แทบไม่ประโยชน์เลย คุณนำเขาไม่ออกนะครับเขามีเปอร์เซ็นต์ที่จะฆ่าเราคือการดูดนะเราไม่มีป้องกันการดูดด้วย แต่ดีมันมีสัตว์นางฟ้าโอเคใส่เมืองไว้ก่อนครับ
สุดยอด
กู้อะไรครับ กู้ก็โอเคอยู่
หก สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเดินผ่านไปสร้างออกดีอยู่นะ
ตาฉันแล้ว double สอง
ต้องรีบปิดเกมนะครับ เราอย่าดึงเชงสู้กับเขานานไม่ดีไม่ดี ปิดได้เราปิดเลย เผื่อเขางัดของเด็ดอะไรมางัดหน้าเราเราไม่รู้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันตัวเองไว้ก่อน โอ้ยเราไม่ป้องกันไงครับพอเลยเราไปก่อนเอ้ยเราไป
ตาฉันแล้ว
สองดีวะเขาเป็นป้องกันอะไรมันมันออกดีจัง
สิบสอง ตาฉันแล้ว
สิบสองก็ติดคุกสิบแบบไม่เบิ้ลได้ไหมเพื่อน
สิบ
โอ้ ไม่เคยตามใจเราจริงๆเลย ขุนดำเหรอห้าม เอ้ยมงกุฎอะไรอ่ะไอ้ใส่ตัวเหรอเพิ่มอ๋อมงกุฎเก่า อันเดียวกับเราเลยนี่ เอ้ยอ๋อก็ว่าอยู่เราเป็นญาติกัน
เก้า
ไปทำไมล่ะเก้านะ สงสัยเกมนี้จะยืดเยื้อซะแล้วสิ มีออฟที่ผมอยากรีอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
อะไรของเขาเนี่ย หรือเน็ตใครกระตุก
Double สิบ
ทำไมต้องมาสิบด้วยไม่ถึง งั้น ต้องเป็นเจ้านี่นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องเดินผ่านเขา
ตาฉันแล้ว
แปดไปไม่กดคู่ขี้
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันดูดจอทุกรอบเลยไม่ได้นะเจ้า ดูดไม่ติดอีกแล้วอ่ะป้องกันดูดทุกรอบเลยเหรอ ออกดีจัง เนี่ยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ออกดีเวอร์
Double แปด
เหมือนเน็ตเขาจะกระตุกหรือเปล่าหรือเขาหลุดอ่ะ เห็นไหมเขาเล่นออโต้อ่ะ
เจ็ด สี่ ยอด
โอเควันนี้ตาเดียวพอแล้วกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคือ คลิปใหม่ๆที่ผมลงเนี่ยไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์คุยกับผมเลยผมเหงามากผมแค่อยากได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับช่วยกันคอมเมนต์คุยเล่นกันใต้คลิปก็ได้นะอยากถามอะไรผมก็ถามมาได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ มีผมก็ต้องมีจากนะครับไปแล้วไป
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ